สวัสดีครับผม number 83 ในรอบเดือนมิถุนายนครับวันนี้ผมจะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กับพี่เชอรี่นะคะนั่นมันเป็นเพราะว่าช่วงนี้มันใกล้หน้าฝนครับสังเกตปากผมดีๆนะครับผมเป็นเชื้อราครับ
Okay.
ผมจะไม่หล่อครับ เพราะฉะนั้นนะผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆต้องไม่หล่อด้วยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าหน้าฝนแบบนี้จะดูแลพวกผมยังไงดีให้ยังหล่อแล้วก็สวยแข็งแรงเหมือนเดิมไปพบกับพี่เชอรี่กันนะคะ สวัสดีค่ะพี่เชอรี่นะคะเจ้าของฟาร์ม Fairychin ค่ะและแน่นอนรายการ ChinInfo ค่ะวันนี้อยู่กับน้องเบอร์ 83 นะคะเขามีตัดพ้อว่าเขาไม่หล่อจริงๆอ่ะเขาใกล้หายแล้วแต่ที่ปากเป็นเขาหยุกขยุยขุยขุยที่เปื้อนๆตรงนี้ค่ะมันเป็นเพราะว่าเขาเป็นเชื้อราแล้วพี่ก็ให้ยาแก้เชื้อราไปแหละทำให้นี่เห็นไหมว่าปากของเขาตรงข้างใต้ตรงนี้ค่ะมันดูเปื้อนๆเป็นก้อนๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็ปากจะดูเขาเรียกอะไรเดียขนหายไปนะคะก็เลยหมดหล่อไปช่วงหนึ่ง แต่ตอนนี้เดี๋ยวเขาก็กลับมาหล่ออ้วนกลมเหมือนเดิมเดี๋ยวใจเย็นๆนะพ่อหนุ่มตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะเขาก็เลยตัดพ้อต่อว่าตัวเองสักเล็กน้อยมาค่ะอย่างที่น้องพูดไปนะคะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน คลิปนี้ค่ะก็เลยจะมา พยายามคุยเพื่อที่ให้ข้อมูลสำหรับการดูแลเด็กๆในช่วงหน้าฝนนะคะดูสิขนปิวเลยสลัดขน สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงตัวดูดความชื้นเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมวันนี้ค่ะเราจะมาลงรายละเอียดเพิ่มเติมในมุมของแล้วช่วงหน้าฝนแบบนี้ในสถานการณ์ปกติเราจะดูแลเด็กๆยังไงบ้างรวมถึงมีอะไรที่เราจะต้องระวังบ้างนะคะในคลิปก่อนหน้านี้พูดไปละนะส่วนหนึ่งแต่ว่า ลงรายละเอียดลงไปในการดูดความชื้นหรือว่าความชื้นในอากาศจริงๆหน้าฝนอย่างที่เรารู้ค่ะหน้าฝนเป็นฤดูกาลที่เราไม่สามารถควบคุมได้เลย
No.
ไม่ว่าจะเป็นความชื้นความร้อน ความหนาวหรือแม้แต่กระทั่งระบบไฟฟ้าในบ้านไฟดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควบคุมไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมี ความเสี่ยงที่สามารถเกิดขึ้นกับชินชิล่าหรือสัตว์เลี้ยงทั่วไปได้ค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างสวิงตลอดเวลา ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้แค่ชินชิล่านะคะ จริงๆทุกสิ่งมีชีวิตเลยแม้แต่กระทั่งคนหน้าฝนก็จะเป็นหน้าที่เป็นหวัดเยอะที่สุด แต่อย่างของชินชิล่าค่ะ อย่างที่เราจะทราบดีคือหลักๆเลยเนี่ยเราจะมีอยู่2อย่าง ถ้าจะพบเจอบ่อยๆในเรื่องของอาการเจ็บป่วยก็คือเชื้อรากับท้องเสีย ซึ่งขออนุญาตไม่ลงดีเทลนะคะว่ายังไงบ้าง เพราะว่าพี่เคยทำคลิปไว้คลิปหนึ่งแล้วเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆของชินชิล่า เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ จะได้เข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงในมุมว่าแล้วช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะ มันจะมีอะไรที่เกิดขึ้นอีกได้บ้างทำให้เด็กๆไม่ยอมกินอาหาร ไม่ยอมกินน้ำ แล้วทำให้อาการไม่สบาย หน้าฝนค่ะ มันเป็นหน้าที่คุมทุกอย่างไม่ได้เลย ทำให้เด็กๆอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่สบายตัว บางตัวไม่สบายตัวก็จะไม่กิน ไม่เล่น ไม่ซนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องมีตัวช่วยหรือว่าจะต้องมีหลายๆอย่างให้เขา แต่ว่าคลิปนี้พี่ขอพูดถึงสาเหตุก่อนว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ต้องบอกแบบนี้ว่าในช่วงที่ฝนตกอะค่ะ อากาศในห้องหรือว่าอากาศโดยรวมๆเนี่ยความชื้นมันค่อนข้างสูงอยู่ละทำให้เรารู้สึกอึดอัดเหนอะหนะแล้วก็ไม่สบายตัว อันนี้คือพูดถึงในส่วนของร่างกายนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือจะทำให้ของกินอาหารทุกอย่างที่เราวางไว้ปกติเราทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงไม่เป็นไร แต่พอหน้าฝนเนี่ยเราทิ้งไว้สักระยะเวลาเท่าเดิมอาจจะมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น จุลินทรีย์ในอากาศทำงานเร็วขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่กระทั่งการอาบทรายค่ะ โดยปกติถ้าเราใช้ภาชนะอาบทรายที่เป็นกล่องไม้หรือกล่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราจำเป็นจะต้องใส่ทรายสัก 2-3 ช้อนโต๊ะขึ้นไป เราก็ควรจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ถ่ายออก อย่างเช่นปกติเราใส่ 3-4 ช้อนโต๊ะอาบได้ประมาณสัก 4-5 ครั้ง แล้วก็เติมทรายเติมทรายเติมทรายตลอด ช่วงหน้าฝนน่ะเราอาจจะใส่แค่นิดเดียว สักช้อนโต๊ะหนึ่ง 2 ช้อนโต๊ะพอเพื่อที่จะให้เขา คลุกให้หมดภายใน1วัน ถ้าไม่หมดภายใน1วันหรือภายใน1ครั้งก็คือทิ้งเลย เพราะถ้าเกิดว่าทรายมันวางไว้อยู่ มันก็อาจจะเกิดการหมักหมม แล้วก็มีเชื้อราเกิดอยู่ในนั้นได้ทำให้น้องคลุกกลับมาก็มีความเสี่ยงในการเป็นเชื้อราได้ประมาณนั้น หรือในส่วนของอาหารปกติที่เราวางทิ้งไว้ข้ามคืน ข้ามวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ หรือแม้แต่กระทั่งยกตัวอย่างง่ายๆ บางท่านเนี่ยเวลาไปต่างจังหวัดเราไม่ได้พาน้องไปด้วยมีคนอยู่บ้าน แต่ว่าไม่อยากให้เขามายุ่งกับเด็กๆ ก็อาจจะเลือกที่จะใส่อาหารใส่หญ้าไว้เยอะๆ ทิ้งไว้สักแบบวันหนึ่ง เปิดแอร์เอาไว้ แล้วก็ไปทำธุระอีกวันหนึ่งพอกลับมาแล้วค่อยเติม หน้าฝนอาจจะใช้วิธีนี้ไม่ได้ ด้วยความที่ความชื้นมันอาจจะสูง เชื้อราหรือว่าสปอร์ต่างๆ มันอาจจะอยู่ในอากาศมากเกินไปทำให้ตรงนี้ค่ะมันเกิดความเสี่ยงในเรื่องของอาหารได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นสาเหตุทำให้ท้องเสียหรือว่าท้องผูกได้ รวมถึงการเก็บอาหารด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยปกติหน้าร้อน ภาชนะอาจจะไม่ใช่เป็นภาชนะที่ปิดสนิท แต่ถ้าเกิดหน้าฝนเนี่ยไม่ปิดสนิทไม่ได้ เพราะถ้าเกิดมีเชื้อราลงไปในนั้นนิดนึง แล้วมันลามลุกลามไปใหญ่โต เวลาลูกกินแล้วเราไม่ทันสังเกต ก็มีโอกาสที่จะเป็นเชื้อราได้เหมือนกัน อันนี้เป็นเทคนิคคร่าวๆในการดูแลน้องๆในช่วงหน้าฝนนะคะ สิ่งสำคัญก่อนเลยก็คือ 1. ที่ตัวเขา เราคอยสังเกตเขาอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่น การกินเขาเป็นยังไง สังเกตที่สำคัญที่สุดก็คืออึเขาเป็นลักษณะประมาณไหนอึเม็ดเล็กเกินไปไหมหรือว่าอึเม็ดปกติ 3 ก็คือการกินเขากินประมาณไหนยังไง ซึ่งหน้าฝนบอกเลยว่าเด็กๆส่วนใหญ่จะกินน้อยลงอยู่แล้วด้วยหลาย ๆ อย่างที่มันไม่เอื้ออำนวย ไม่ว่าจะเป็นการกินน้ำน้อยลง หรือการกินอาหารน้อยลง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตลูกตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะถ้าเกิดน้อยลงไปจนผิดปกติ ก็เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะคะสำหรับการดูแลหลักๆ ก็คือที่ตัวเขาแล้วก็ที่อาหารการกิน นอกนั้นก็ที่พูดไปในคลิปที่แล้วก็ในเรื่องของความชื้นในอากาศโดยทั่วไปก็ควรจะมีเทอร์โมมิเตอร์หรือว่าตัววัดความชื้นตั้งไว้เพื่อคอยสังเกตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลงรายละเอียดเชิงลึกในเรื่องของการกิน เพราะมีน้องๆหลาย ๆ ท่านทักมาถามเหมือนกันว่าช่วงนี้ลูกกินน้อยทำยังไงดี งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลงรายละเอียดเรื่องนี้กัน คลิปนี้อยากจะให้ทราบก่อนว่าหลักๆสาเหตุมันน่าจะมาจากไหน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูวิธีการแก้กันว่า แล้วเราจะแก้ยังไง วันนี้ไปแล้วเนาะ ไปแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงเขาหายแล้วแค่รอขนขึ้นหน่อยเดียวเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวให้น้องเป็นคน bye bye ท่านผู้ชมแล้วกันนะคะ มา bye bye ท่านผู้ชมก่อนนะ ฝากติดตามพวกผมและ Fairychin Channel ด้วยนะครับ เห็นมาม่าบอกว่าเดี๋ยวผมก็จะหายแล้ว ผมก็ดีใจมากๆเลยที่ผมจะกลับมาหล่อเหมือนเดิม ผมก็หวังว่าเพื่อนๆทุกๆท่านที่อยู่ทางบ้านจะไม่พบเจอปัญหาเชื้อราจนหมดหล่อแบบผมนะครับยังไงฝากท่านผู้ปกครองดูแลเด็กๆให้ดีด้วยนะคะ วันนี้ผมลาไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fairychin Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ